โอเคครับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOPER นะวันนี้ผมก็จะมีเรื่องจะมาพูด2เรื่องนี่เองนะฮะซึ่งเรื่องแรกที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของตัวเกมลื่นใน Roblox นั่นเองนะครับตัวเกมลื่นเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบตัวเกมมันจะไม่ลื่นนะครับแต่ว่ามันได้อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับทำให้ไม่รู้มันเป็นเพราะฮาโลวีนหรือว่าอะไรนะอันนี้คือผมไม่รู้นะมันเป็นเพราะเทศกาลหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ตัวเกมเนี่ยมันไม่ลบ texture ครับดูดิเห็นป่ะ texture มันไม่ลบนะครับอันนี้คือผมอยู่ในตัวเกมลื่นนะแต่ว่า texture ที่ทุกคนเห็นนี่เลยครับคือ texture ของตัวเกมลื่นมันไม่ลบอะไรให้ผมเลยนะฮะแต่ว่าหลังจากที่ผมเนี่ยเอาไปให้หลายๆคนใช้ดูหลายๆคนก็บอกว่ามันลื่นนะ มันลื่นนะครับเหมือนมันลบข้างในแต่ว่าข้างเปลือกนอกมันไม่ได้ลบอะไรประมาณนั้นนะครับ นะทุกคนก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะแต่ว่าอาจจะไม่ลื่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเพราะว่าอย่างที่เห็นเลยนะครับเห็นปะ มันแทบไม่ลบอะไรเลยอะคือมันแบบ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆนะฮะอาจจะต้องรอเทศกาลมันหมดนะครับเทศกาลฮาโลวีนแล้วผมจะอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่างที่2ก็คือคลิปถ้าเมื่อคืนใครที่ดูไลฟ์นะครับก็คือคลิปที่ผมด่าเด็กกระโปรงใช่ป่ะ ที่จริงผมอาจจะตัดลงแหละแต่ว่าจะโหลด พอจะโหลดปุ๊บแม่งมันโหลดไม่ได้ครับมันโหลดคลิปมาตัดไม่ได้นั่นเองนะครับก็อดไปนะครับใครที่ดูทันก็ นั่นนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นวิทยาทานแล้วกันนะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อนะวันนี้ผมก็อยู่กับโก้นั่นเองนะครับซึ่งไม่ได้ยินเสียงหรอกนะเพราะเราคุยกันในโทรศัพท์นั่นเองนะวันนี้ผมจะมาลองทดสอบผลใหม่นะครับเป็นผลสไปซ์นะครับผลสไปซ์นะประมาณนั้นเดี๋ยวเราลองอ่านใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผลสไปซ์ใช่ปะ ไหนเนี่ยให้ดูดิ
กูไม่ได้
นี่นะครับผลสไปซ์ครับสปริงสไปซ์อะไรสักอย่างนะ skill แรกนะฮะ ไม่มันโกงนะผมบอกเลยมันโกงมากนะเพราะว่าอะไรมันแรงมากครับ skill คือ skill เนี่ย ใครโดนแม่งเจ็บมากอ่ะมันเหมือนโดนดาบเข้าไปเลยมันเจ็บแล้ว skill นี้คือมันกระจาย damage ใช่ป่ะ มันจะตามตัว นะฮะแล้ว skill นี้
เนี่ยพี่เนี่ยรูปร่างมันเนี่ย
อะไร
นี่ผลน้ำเนี่ย
ไหนอ่ะเอ้ยโก้ได้มากินดิกินดิเอ้า
พี่มันเก็บผลได้
ใช่โก้กินเลยกินกินไป
เก็บครบเลย
กินเข้าไปเลย กินเลยโก้ กินสิ
ไม่พี่ผมไม่กินผมไม่
โอ้โก้ไม่กินว่ะโอ้ก็ลองกินแล้วลองทดสอบ skill ดูมันแรงจัดอ่ะมันแรงมากอ่ะไม่อยากจะเชื่อว่า uncommon มันระดับไหนนะโก้ที่โก้ถืออยู่อ่ะ
คอมอนเขียว
โอ้ระดับ uncommon เหรอสีเขียว โอเค โอ้ มันสวยดีนะมันเหมือนสับปะรดเลยนะมันแบบ สีมันดูแบบ แดกสองผลเลยดีไหม แล้วเก็บถ้าเราเก็บไว้อะแล้วเราออกเกมมันจะหายปะวะ
ก็หายดิพี่มันเป็นเกมฮาร์ดพี่เก็บไว้อะจัดเก็บอะ
ใช่ใช่เก็บผลแต่ว่าเราเก็บไม่ได้ไง
ได้พี่
น่าจะมีกล่อง Eventually Fruit นะแบบเก็บผลอะไรเงี้ยนะ โอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปทำอะไรดีเอาให้คนดูดีกว่านี่เอาเปล่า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  ไม่เอา
โอ้ยมึงจะเทแหละกูนักหนาไม่งกดเทอยู่นั่นไหนสัตว์ในปุ่มเทพี่ไม่มี
จัดเก็บ คุณต้อง game pass ไปเก็บผลนี้ แล้วทีนี้เหมือนว่าเมื่อกี้จะปิดเซิร์ฟไปนะเพื่อที่จะเอาอะไรทุกอย่างนี่ไงเจ้าทะเลอยู่ในเกมนี่ไงเสกเจ้าทะเล นึกว่าเอาออกไปละ โหกระเป๋านี่350 Robux เลยเหรอมันเยอะนะ
ไหนพี่ ไหนพี่
กดไปที่ game pass ก็จะเจอเจ้าทะเลอะ
มันเป็นการเสกเจ้าทะเลมาช่วยอะพี่
ไม่เสกเจ้าทะเลออกมาตีนี่แหละ แบบไม่ต้องรออ่ะไม่ต้องรอเกิดอ่ะคือเราเสกออกมาแล้วเราตีได้เลยอ่ะ เข้าใจปะ
ไอ้เหี้ยเจ้าทะเลโคตรแรกโคตรเหี้ยหรอ
เออ
แต่ game pass มันถูกพี่แต่ game pass มันถูกแล้วทำเป็นเล่นนะพี่
เออ มันเสกเป็นตัวหรือเปล่า เป็นตัวหรือเปล่าวะแบบตัวละ
เอาพี่มาเรื่องราวไปเยี่ยมพี่ต่อไปดีกว่าพี่
200อ่ะ โอเคยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับนะก็มาสั้นๆแค่นี้แหละนะครับอย่างที่ผมพูดไปเลยนะครับว่า ต้นคลิปนะครับก็ฟังดูเอานะครับก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับนะก็ไว้เจอกันครับคลิปใหม่บ๊ายบายครับ